อาหาร 3 อย่างที่จะทำให้ผิวของเราอ่อนเยาว์ค่ะ กลุ่มแรกเลยก็คือเรื่องของโปรไบโอติกค่ะ ก็คือโยเกิร์ตค่ะง่ายๆเลยโยเกิร์ตที่ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็เติมผง butterfly pea หรือว่าดอกอัญชันค่ะ ซึ่งมันกำลังฮอตฮิตมากในโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะ โยเกิร์ตเองเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ปรับจุลินทรีย์ในลำไส้ส่งผลต่อผิวของเรา แล้วก็เติมผงดอกอัญชันหรือว่า butterfly pea เข้าไปเนี่ย มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เลิศมากลดกระบวนการการอักเสบแล้วก็เพิ่มระบบไหลเวียนค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะก็คืออะโวคาโดค่ะอะโวคาโดนี่มันเป็น good fat มันมีวิตามิน E แล้วมันก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ รู้ไหมคะว่าถ้าเรากินอะโวคาโดวันละ 2 ลูก ร่วมกันกับตัดน้ำตาลออกไปนะคะ เราก็ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ 2 อาทิตย์ค่ะผิวของเราเนี่ยนะคะ กลับมาแบบว่าชุ่มชื้นฉ่ำมากๆเลยนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ ก็คือน้ำซุปกระดูกเนี่ยแหละค่ะไอ้เจ้าน้ำซุปกระดูกเนี่ยนะคะ มันอุดมไปด้วย mineral แร่ธาตุแล้วก็ amino acid หรือว่าหน่วยของโปรตีนเล็กๆนะคะ ที่จะดูดซึมเข้าไปสู่ร่างกายของเรารับรองว่าผิวผมเล็บของเราเนี่ยคือปังฉ่ำสุดๆเลยค่ะ
ไม่เชื่อหมอเวชศาสตร์ชะลอวัย แล้วจะเชื่อใครคะ